สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูพิจิกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เราจะมาเรียนรู้อะไรกันอีกนะในรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูไปพบกับบทเรียนของเรากันเลยค่ะ นะคะ เรายังคงใช้หนังสือคณิตศาสตร์ เล่ม1นะคะ ของสสวทเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคงจะมีกันทุกคนแล้วนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนวันนี้โอ้โหมาถึงก็แจกการบ้านกันก่อนเลย ถามว่าทำไมต้องแจกการบ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ควบคู่ไปกับที่คุณครูสอนด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาบทเรียนในสัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูได้สอนไปในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย นั่นแหละค่ะคือเนื้อหารวมๆของใน การบ้านหรือว่าแบบฝึกหัดที่จะให้ทำในสัปดาห์นี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้โอ้โหเห็นแล้วตกใจเลย การบ้านมีตั้ง5 6 7 8โอ้โหสีหน้าเลยอ่ะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เด็กๆของคุณครูเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะเรียนในบทที่1นะคะจำนวนนับไม่เกิน 1,000 และ0นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะลูกๆ แต่ว่าเราจะเป็นไงคะ เน้นในเรื่องของการนับทีละ5ที่เราได้เรียนไปแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ จำนวนนับไม่เกิน200นะคะ วันนี้ถึงได้มีการบ้านถึง2เรื่องนะคะ ก็เลยต้องมีหลายหน้านิดนึง แต่ว่าแต่ละเรื่องนั้นไม่ได้ยากเลยค่ะลูก อย่าเพิ่งตกใจไปก่อนนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา ดูการนับทีละ5กันนะคะ การนับทีละ5ก็คือให้เราบวกเพิ่มไปครั้งละ5นั่นเองนะคะ เรามาดู ตัวอย่างกันนะคะ เขาบอกว่า วงรอบภาพแสดงการนับทีละ5และเขียนแสดงจำนวนนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะ เด็กๆเห็นดินสอไหมลูก แต่ละอัน เนี่ยจะมีกอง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 อยู่แล้วนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าทั้งหมดนี้มีเท่าไหร่ แต่เราจะมานับทีละ5แท่งนะคะ เรามาดูก่อนเลยค่ะ ว่าเขาถามเราว่าอะไร อ๋อเขาถามเราว่า มีดินสอจำนวนกี่แท่ง โอ้ยไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเด็กๆสามารถนับได้แน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามานับทีละ5กันนะคะ ด้วยดินสอ5แท่งแรกก่อน 5นะคะเอาละค่ะมีอยู่5แล้วบวกอีก5ก็เป็น10แล้วก็บวกอีก5เป็น15บวกอีก5เป็น20และบวกอีก5เป็น25นั่นเองนะคะนับอีกครั้งหนึ่งเพื่อความคล่องแคล่วเลยนะคะด้วยความคล่องแคล่วเลยเราจะได้นับเก่งๆนะคะ5 10 15 20 25เด็กๆนับไปเรื่อยๆเลยจนถึง100เนี่ยเด็กๆก็จะสามารถนับได้คล่องเลยนะคะเอาละค่ะสรุปแล้วเรานับได้กี่แท่งคะ25แท่งถูกต้องนะคะมาดูตัวอย่างที่2กันนะคะเป็นลูกมังคุดนะคะแต่ละกองเนี่ยจะปอกแล้วแล้วก็ไม่ปอกทีก็มีนะคะเรามาดูซิว่าเขาถามอะไรเราเขาถามว่ามีมังคุดจำนวนกี่ผลนะคะกี่ผลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่ผลนะคะ นับทีละ5เหมือนเดิมค่ะลูก5 10 15 20 25 30 35เอาแต่กองต่อไปทำไมมีไม่ครบ5ล่ะลูก เพราะฉะนั้นเมื่อมีไม่ครบ5ก็ไม่ต้องตกใจค่ะลูกเรานับต่อไปเท่าที่มีนะคะเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ5 10 15 20 25 30 35 35แล้วก็มีอีก3ผลเราก็นับไปทีละผลเลย35แล้วก็36 37และ38เอ๊ะจะถูกหรือเปล่านะเรามาดูคำตอบกันค่ะ38ถูกต้องค่ะเด็กๆไปกันต่อเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูจำนวนนับไม่เกิน200นะคะเด็กๆเรียนมาแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ มาค่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เขาสั่งให้เราเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนนะคะ เราก็จะมีตัวอย่างอยู่2ข้อนี้ก่อนนะคะทั้งหมดมี4ตัวอย่างนะคะแต่ดูไปทีละตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่1ค่ะลูก แผ่นตารางนี้เราเรียกว่าแผ่นตารางร้อยนะคะใน แผ่นนี้มันจะมี100ตารางหน่วยนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปนับแล้วนะคะลูกเขาทำไว้ให้เราแล้วว่านี่คือ1ตารางร้อยแปลว่าตรงนี้เรามี100ค่ะลูก ส่วนสีฟ้าๆนี้1แผ่นเนี่ยมันจะมี10ตารางหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นมี3แผ่นก็คือ เท่าไหร่คะลูกนับทีละ10กัน10 20 30แปลว่ามี30นะคะส่วนอันเล็กๆนี้นะคะคุณครูทำให้มันใหญ่เพื่อให้ลูกมองเห็นชัดนะคะ มันคือแผ่นตารางหน่วยนะคะนับทีละ1นั่นเองนะคะนับดูมีกี่แผ่นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เอาละค่ะคราวนี้เราจะมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกโดยเวลาเขียนเราจะต้องให้เลขที่ มีค่ามากที่สุดอยู่ทางซ้ายมือสุดแล้วก็เลขที่น้อยที่สุดต้องอยู่ขวามือสุดนะคะ เพราะฉะนั้นในนี้100มีค่ามากที่สุดเอา100ไปบวกกับ30และบวกกับ8ออกมาเป็น138นั่นเองนะคะเวลาเขียนเลขไทยก็ไม่ต้องตกใจเลยเพราะว่ามันก็คือเลข มีจำนวนมีค่าเท่ากันเลยกับเลขอาราบิกเพียงแต่มันเขียนเลขไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะคะ138ข้อ2ก็เหมือนกันค่ะลูกมี100แล้วก็มีแผ่นตาราง10อยู่กี่แผ่นคะลูก1 2 3 4 5จำนวนนี้คือเท่าไหร่ลูก150อ้าวแล้วหลักหน่วยไปไหนหลักหน่วยไม่มีเมื่อไม่มีเขาจึงแทนค่าด้วยเลข0นะคะ เอาละค่ะดูเลขไทยกันเป็นไงบ้างคะยากไหม ไปดูอีก2ข้อนะคะ มาดูข้อที่3ค่ะลูกเอ๊ะทำไม ตัวอย่างของครูพี่จีถึงไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะ เพราะครูต้องการให้ลูกๆได้เจอข้อสอบหรือแบบฝึกที่หลากหลายนั่นเองนะคะ เรามาดูข้อนี้ค่ะ103 100มาจากไหนก็1ตาราง100ตาราง100ตารางเนี้ยค่ะ100ตารางหน่วยเนี้ยค่ะก็คือ100นะคะและบวกอีก3หน่วยก็คือ3แต่ตาราง10เราไม่มีเห็นไหมลูกเขาจึงแทนค่าหลัก10ด้วย0นะคะ เขียนเป็นเลขไทยคราวนี้เรามาดูข้อ4ค่ะเอาละ ข้อ4ทำไมมีแผ่นนี้ถึง2แผ่นและแผ่นตาราง10ไม่มีแผ่นตารางหน่วยก็ไม่มี แปลว่าในหลักร้อยของเราจะต้องมีตัวเลขเท่าไหร่นะ เรามาดูกันนะคะ1แผ่นตารางร้อย2แผ่นตารางร้อยแปลว่าตัวนี้จะมีค่า200นั่นเองนะคะ200เห็นไหมคะในหลัก10ไม่มีตัวเลขไม่มีจำนวนใดๆเราจึงแทนค่าด้วย0และในหลักหน่วยก็ไม่มีจำนวนใดๆเราจึงแทนค่าด้วย0เพราะจำนวนนี้อ่านว่า200นั่นเองนะคะ เอาละค่ะคราวนี้ เราจะมาเขียนเป็นตัวเลขนะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ เหมือนเดิมค่ะตรงนี้คือแผ่นตารางร้อยก็คือ100นั่นเองตัวนี้ก็คือแผ่นตาราง10ก็มีค่า2 10 2 10ก็คือ20นะคะลูกเพราะข้อนี้จึงเป็นเลข100กับ20นะคะรวมกันเป็น120นั่นเองนะคะตัวเลขไทยก็120ส่วนตัวหนังสือต้องอ่านจากซ้ายมือสุดก่อนนะคะก็คือ100และ20หลักหน่วยไม่มีนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะนี่คือ100อันนี้คือกี่สิบคะ40นั่นเองนะคะและมีตารางหน่วยอยู่กี่ตารางหน่วยคะ9เพราะฉะนั้น149นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบ ต่อไปเลขไทยค่ะและตัวหนังสือก็ต้องอ่านว่า149นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเอาละคราวนี้เรามาดูการบ้านนะคะที่คุณครูบอกว่าโหมีตั้ง4หน้าเลยอ่ะแต่ไม่ต้องตกใจค่ะเหมือนเดิมค่ะลูกๆการบ้านของเราไม่ยากนะคะเพราะว่าพี่จีอธิบายไปแล้วนะคะ ข้อ1ก็บอกว่าวงรอบภาพแสดงการนับทีละ5และเขียนตัวเลขแสดงจำนวนอันนี้มีแล้วนะคะตัวอย่างก็ทำให้ดูแล้ว เด็กๆก็วงอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย5แล้วก็นับไปเลยนะคะ10 15อย่างนี้เลยนะคะลูกแล้วเราค่อยเขียนจำนวนรวมไว้ตรงนี้นะคะบางอันถ้ามัน นับไม่ลง5พอดีก็ค่อยนับเพิ่มไปทีละเท่าไหร่ก็นับไปนะคะ โอเคนะคะอีกหน้าหนึ่งก็จะนับทีละ5เหมือนเดิมนะคะแต่คราวนี้ เยอะนิดนึงลูกต้องนับแบบนี้นะคะลูกต้องวงไปทีละ5นะคะ อย่านับผิดนะนับให้ดีก่อนแล้วค่อยวงนะลูกๆนะ เอาละค่ะอีก2หน้าก็จะเป็นหน้านี้ค่ะลูก จำนวนนับไม่เกิน200นะคะก็คือเขาให้เขียนเลขฮินดูอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ นี่นะคะแผ่นนี้คือ100นะคะเด็กๆจำให้ดีส่วนแผ่นแบบนี้คืออยู่ในหลักสิบนะคะลูกและแบบนี้คือหลักหน่วยนะคะเด็กๆทำได้หรือไม่ได้ก็ฝึกทำดูนะลูกนะเดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะดูให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ลูกๆก็ไปเปิดคลิปดูอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ ฝึกทำนะลูกนะอย่าไม่ทำเพราะถ้าไม่ทำเนี่ยเราก็ทำไม่เป็นลูกนะเราต้องฝึกนะคะ ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองละค่ะลูก ส่วนหน้านี้ก็เหมือนกันค่ะลูกให้เขียนเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและเพิ่มมาก็คือตัวหนังสือนั่นเองนะคะ เอาละค่ะคุณครูก็ได้อธิบายการทำการบ้านของเราไปแล้วนะคะอาจจะมีการบ้านมากหน้านิดนึงแต่ว่าคุณครูไม่ได้รีบนะลูกนะทำวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็ทำต่อได้มะรืนนี้ก็ทำต่อได้ถ้าไม่เสร็จวันศุกร์ก็ไม่ต้องตกใจค่ะลูกคุณครูตรวจเตรียมลูกทำเสร็จนะคะขอแค่ลูกมีความพยายาม ถึงอย่างไรเราก็ต้องเรียนรู้ไปนะคะไม่เสร็จไม่ต้องตกใจไม่โกรธค่ะแต่ว่าถ้าเสร็จเราก็จะได้รู้ว่าเราทำได้หรือไม่ได้นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ ลาไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะเด็กๆบ๊ายบาย